ในปัญหาใดๆที่เกิดเนี่ยเบื้องหลังเนี่ยมีวงการตำรวจเนี่ยแทรกอยู่ด้วยตลอดเลยเนี่ยมันเพราะอะไรฮะท่านวิรุตม์ฮะ
ก็เราไปสร้าง โครงสร้างและก็อำนาจหน้าที่ของตำรวจไทยเนี่ยให้มันครอบคลุมไปทุกเรื่องเลยนะฮะ นะทั้งผูกขาดทั้งครอบคลุมนะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพอแตะปัญหาอะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยพอสาวสาวไปนะอ้าวไอ้ตัวปฐมมาเรื่องนี้มันตำรวจทั้งนั้นเลยนี่
อ๋อ พอแทรกซึมอยู่ในทุกอนูของสังคมมันก็เลยกลายเป็นว่าสามารถที่จะไป เอื้อประโยชน์หรือไปรับประโยชน์ในกรณีของผู้ที่คิดอยากจะรับจะเอื้อนะฮะตำรวจดีๆก็คงมีเยอะแหละนะฮะมันก็เลยเป็นเช่นนั้นใช่ไหมครับท่านวิรุตม์
คือไม่ว่าใครจะทำอะไรที่ผิดกฎหมายเนี่ยนะ ถ้าไม่คุยกับตำรวจมันทำไม่ได้เลยนะไม่ว่าในเรื่องอะไรนะ
แม้กระทั่งบอกว่าเนี่ยที่สุขุมวิทสิบเอ็ดเนี่ยอ่ากระเทยไทยเอ่อฟาดกันกับกระเทยฟิลิปปินส์ก็บอกว่าโอ้ปัญหาปัญหาปฐมบทเรื่องหนึ่งแขนงหนึ่งก็จากวงการตำรวจนี่แหละที่ปล่อยปละละเลยหรือเปล่าที่ทำให้พวกบรรดา เอ่อผู้มาทำมาหากินในประเทศไทยเอ่อต้องอ่าสามารถรวมกลุ่มรวมขบวนการกันได้ก็เพราะว่าการปล่อยปละละเลยหรือจะรวมถึงเรื่องการเก็บสวยด้วยไหมฮะท่านวิรุตม์ฮะเนี่ย
เอาเรื่องนี้ผมก็เชื่อว่ามีส่วย นะฮะส่วยการค้าประเวณีเนี่ย นะฮะมันก็มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอมันก็ซ่องนะเพียงแต่ว่าเรื่องของเอ่อกระเทยหรือเพศที่สามเนี่ยไม่ว่าจะไทยหรือต่างชาติเนี่ย
อืม
นะครับก็มาทำการค้าประเวณีนะคือไม่ใช่เป็นพฤติกรรมส่วนตัว นะฮะ
อืม
อ่า แล้วตำรวจเขาไม่รู้เหรอว่ามันมีการเดินเตะเตะวุ่นวายค้าประเวณีผิดกฎหมายนะฮะถ้าคุณค้าประเวณีเป็นบุคคลส่วนตัวนะฮะกระทำกันส่วนตัวนี่จริงๆกฎหมายก็ก็ไม่ได้ผิดนะแต่ถ้าคุณที่เขาห้ามเนี่ยเขาห้ามมาวุ่นวายมาเตะเตะมาเล้าชวนแขกอะไรก็แล้วแต่ นะฮะจนกระทั่งนำไปสู่การวิวาทกันเนี่ยแสดงว่าการค้าประเวณีมันมีมันมีพื้นที่แล้วมันมีตลาดใช่ไหมฮะ
ฮะ
มีการแบ่งตลาดกันแล้วมาล้ำเส้นกันอืม
แล้วยกตัวอย่างมาสองแหล่งเนี่ยล้วนแต่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยนะก็คือแหล่งที่ภูเก็ตนี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวสุขุมวิทสิบเอ็ดนี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวซึ่ง ซึ่งอุดมสมบูรณ์ไปด้วยผลประโยชน์ไหมท่านวิรุตม์
อย่าเรียกว่าผลประโยชน์เลยแหละครับคุณพระก็ติดคำว่าผลประโยชน์มันอุดมไปด้วยส่วยสินบนเอางี้ดีกว่า
อุดมไปด้วยสวยและสินบน
ประโยชน์มันเหมือนกับทำทำธุรกิจที่ชอบด้วยกฎหมายใช่ไหมได้ประโยชน์
มันมีคำแถลงของประธานโทษที่ขอเอ่ยนามท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตก็บอกว่า
ครับ
ไม่มีนะอ่าไม่มีตำรวจเอ่อเรียกประโยชน์อะไรในภูเก็ตนี่ไม่มี มาพอประกาศออกมาแบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้สาธารณะเขาก็แบบว่าอมยิ้ม อ่าเขาเขาไม่เชื่อกันนะฮะเอ่อ
อืม อืมอืมอืม
ท่านท่านท่านวิรุตเชื่อไหมว่ามันไม่มีประโยชน์
อืม
<laughs>
คุณคุณพัชระบอกอมยิ้มแต่คุณพัชระหัวเราะเลย
<chuckles> เออ เออ
บางคนก็จะอ้วกนะฟังแล้ว
มันแก้ไม่ได้เนาะ ท่านวิรุตม์แก้ได้ไหม?
แก้ได้ครับแก้ได้แก้ได้โดยคนสองคนครับคือผบตรกับนายกรัฐมนตรีเท่านั้นนะ
หือ อืม ๆต้องยังไง
เออ
ต้องยังไงครับ ต้อง ต้องยังไงดี?
การแก้ปัญหาตำรวจเนี่ยมันมีอยู่สี่เรื่องนะฮะสี่ปัจจัยนะที่จะก่อให้เกิดความสำเร็จได้
ครับๆ ครับ
หนึ่งมีอำนาจนะฮะมีอำนาจในเรื่องนั้นๆมีอำนาจแล้วก็ตระหนักถึงปัญหานะครับ อืมตระหนักถึงปัญหาและคิดอยากจะแก้แล้วก็รู้วิธีแก้ และก็จริงจังและจริงใจทำอย่างต่อเนื่องจริงจังจริงใจมันต้องมี
ครับ ครับ
สี่ปัจจัยเนี่ยฮะอ่า
อืม
ไอ้พวกเราเนี่ยอยากแก้ใช่ไหมคุณพระอยากแก้พูดนู่นพูดนี่ไม่มีอำนาจจบข่าว
อืม
ถูกไหมครับคนมีอำนาจนายกจากผบตรผบตรก็ทำได้ระดับหนึ่งนายกก็ทำได้มากกว่าผบตรเขาตระหนักถึงปัญหาไหมฮะสองคนเนี่ย
อืม ผมก็ไม่ทราบว่าเขาตระหนักไหม แต่ว่าวันเมื่อสัก สอง วันที่แล้วก็เพิ่งเห็น ผบ.ตร. ให้สัมภาษณ์บอกว่า เดี๋ยวส่งจเรตำรวจลงไปที่ภูเก็ตไปตรวจดูอะไรต่าง ๆ มีผลประโยชน์ไหม เออ การส่งจเรตำรวจไปนี่เปลืองค่าเครื่องบิน เปลืองค่าเดินทางไปเปล่า ๆ ไหมครับเนี่ย?
เอาแน่นอนครับเปลืองฮะเปลืองฮะ ได้กระดาษมาปึกหนึ่งนะฮะผมสรุปผลล่วงหน้าได้เลยฝากไว้เลยฮะบันทึกไว้เลย ไปตรวจสอบแล้วนะฮะไม่พบหลักฐานการกระทำความผิดอืมได้กำชับการปฏิบัติ คุณพชรว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไหมผมเอาเป็นว่า
โอ้โฮ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้า แล้วกันเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นเช่นนี้ ก็
อ๋อ อืม
คุณเคยคุณพัชระเคยเห็น จเรตำรวจนะเอาผู้บัญชาตำรวจไม่ต้องพูดถึงอ่ะมันร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ไม่พบไม่พบส่วยอยู่แล้วจเรตำรวจเนี่ยตั้งแต่ตั้งมาเนี่ยเคยสอบพบการกระทำผิดในการรับส่วยสินบนบ้างไหมฮะ สอบอะไรที่เขาร้องร้องนะ ไม่ว่าเรื่องอะไรที่ค้างคาอยู่นะไม่เคยพบนะ จเรตำรวจ
อือฮึ อา
สายตรวจราชการไปอิ่มหนำสำราญไปวันๆเท่านั้นเอง
อา ๆ ผู้บังคับบัญชาก็ให้สัมภาษณ์ เดี๋ยว ส ส่งนู่นไป เดี๋ยวส่งนี่ไป นี่ แต่ให้สัมภาษณ์แบบหล่อ ๆ นะ
อ่าเดี๋ยวสักสองสามอาทิตย์คุณพระก็ลืมมีเรื่องอื่นเข้ามาอีกแล้ว ถ้าผมเป็นคุณต่อศักดิ์นะผมเป็นผบนะเราอยากจะทำให้มันเป็นตัวอย่างสร้างความตื่นตัวผมนั่งเครื่องบินไปเลยเรียกสอบก็ยังได้เยอะเลยนะ มาเฟียไม่ว่าจะมาเฟียหรือผู้มีจะเรียกอะไรก็แล้วแต่นะไอ้คนที่อะไรเป็นขาใหญ่ไม่กลัวกฎหมายไม่ว่าชาวไทยชาวต่างชาติเนี่ย เขาจะเป็นมาเฟียได้เป็นผู้มีอิทธิพลได้เนี่ยเขาต้องคบตำรวจทั้งนั้นนะ
ครับ
นะเห็นไหมฮะรายเนี้ยสาวไปสาวมาก็อ่าสนิทกับรองผู้การไม่ใช่เลยชนแก้ววายกันสมมติว่าเขาสนิทกับนายอำเภอเนี่ยเขาจะมีอิทธิพลไหม ไม่เท่าไหร่นะ
แต่กับตำรวจนี่มันแสดงออกเบื้องต้นได้ค่อนข้างชัดเจนใช่ไหม?
มันแน่นอนกว่า
อ๋อ
ใช่ การรู้จักผู้กำกับตำรวจการรู้จักผู้การตำรวจเนี่ยมันแน่นอนกว่านะ